เทรนด์จอพับกำลังมา แต่อย่าเพิ่งรีบพับถ้ายังไม่รู้ข้อควรระวังเหล่านี้ ข้อแรกเลยก็คืออย่ากดหน้าจอค่ะคำว่าอย่ากดหน้าจอไม่ได้หมายถึงแบบกดจิ้มธรรมดาอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะคะ แต่การกดหน้าจอด้วยของแข็งของมีคมอันนี้ต้องห้ามเลยค่ะ เพราะว่ากระจกของหน้าจอพับเนี่ยเป็นกระจกแบบบางเฉียบนะคะ ดังนั้นเลยต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ยิ่งของมีคมต่างๆ หรือว่าของแข็งอย่างปากกาแหลมๆ หรือแม้แต่เล็บของเราด้วยแหละ อย่าไปจิกอย่าไปข่วนมันเยอะอาจจะทำให้หน้าจอเป็นรอยหรือว่าเสียหายได้นะคะกับอีกหนึ่งอย่างที่ต้องระวังก็คือก่อนที่เราจะปิดพับจอเนี่ยดูให้ดีก่อนว่าไม่มีอะไรอยู่ระหว่างจอนะ คือบางทีเนี่ยแอบวางอะไรเอาไว้พอปิดพับเข้าไป โอ้โหคราวนี้ละค่ะเป็นรอยนะจ๊ะ อย่างที่2ก็คือระวังฝุ่นค่ะ ถ้าเกิดลองสังเกตมือถือจอพับที่มีในตลาดบ้านเราตอนนี้นะคะ จะไม่มีค่าการกันฝุ่นมาให้เลยสักตัว ถ้าอย่างของตัว Samsung Galaxy Z Flip 5 เนี่ยจะมีค่าการกันน้ำ IPX8 คือได้แค่กันน้ำแต่ไม่กันฝุ่น ใดๆก็คือมือถือจอพับอะค่ะ ต่อให้มันพับปิดสนิทแค่ไหนอะมันก็มีโอกาสที่ฝุ่นจะเข้าไปเล็ดลอดไปที่หน้าจอของเราได้อยู่ดี ดังนั้นเรื่องของฝุ่นเลยเป็นเรื่องที่ต้องระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครชอบเอามือถือพับแล้วใส่กระเป๋าไว้ ในกระเป๋าเราบางทีมันจะมีเศษทรายหรือว่าเศษผงเล็กๆ อาจจะไปทำให้หน้าจอเป็นรอยหรือว่าเสียหายได้เหมือนกันนะจ๊ะ อย่างที่ 3 คือแม้มือถือจอพับจะแข็งแรงขึ้น แต่ก็ยังไม่เท่ามือถือทั่วไปนะคะ แน่นอนล่ะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของจอพับเนี่ยหลายๆคนจะกลัวว่าเฮ้ยมันจะทนหรือเปล่ามันจะแข็งแรงไหมซึ่งเดี๋ยวนี้เขามีการพัฒนาเรื่องของบานพับเรื่องของการใช้งานต่างๆ มาให้ดีขึ้นมากแล้วนะคะ เราสามารถพับกลางพับกลางได้เป็นแสนครั้งโดยที่ไม่พังแต่อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องระวังก็คือพอมันเป็นจอพับอะพวกบานพับต่างๆ มันจะไม่คงทนเหมือนกับการที่แบบเป็นมือถือแพลตฟอร์มแบบแท่งเดียวๆเหมือนที่เราเคยใช้นะ ดังนั้นใครที่เป็นสายซุ่มซ่ามต้องระวังเรื่องการทำตกการทำหล่น เพราะถ้าตกหรือว่าหล่นไปมีสิทธิ์ที่จะทำให้เสียได้ง่ายกว่ามือถือแบบปกติค่ะ ซึ่งทางแก้ของเรื่องนี้นอกจากจะดึงสติตัวเองไม่ให้ซุ่มซ่ามแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างก็คือการหาเคสต่างๆมาใส่มาช่วยชีวิตของน้องมือถือเรานั่นเองนะจ๊ะ อย่างที่ 4 ที่ต้องรู้ก็คือค่าซ่อมแพงนะจ๊ะ ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอพับเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่นะคะ ถ้าเกิดเวลาหน้าจอเสียเราต้องเปลี่ยนทั้งหน้าจอไม่สามารถซ่อมเป็นรายส่วนได้ ดังนั้นเนี่ยค่าซ่อมก็คือจะต้องจ่ายเปลี่ยนจอไปเลยทั้งจออาจจะแพงกว่า อย่างอันนี้มีการเทียบราคามาให้ระหว่างตัว S23 Plus ที่เป็นหน้าจอปกติถ้าเปลี่ยนหน้าจอทั้งจอเลยเนี่ยก็ยังถูกกว่าตัว Galaxy Z Flip 5 อยู่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะ อันนี้อาจจะเป็นข้อพิจารณาว่าถ้าเราจะซื้อมือถือจอพับเราพร้อมจ่ายกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้หรือเปล่า ซึ่งในมือถือจอพับหลายๆรุ่นนะคะเขาก็จะมีประกันของหน้าจอมาให้ บางรุ่นให้ 1 ปี บางรุ่นให้ 2 ปี อันนี้แล้วแต่ ซึ่งประกันเนี่ยก็ต้องดูเงื่อนไขการรับประกันให้ดี เพราะว่าเขาไม่ได้รับประกันในทุกๆเงื่อนไขนะคะ ลองดูก่อนซื้อด้วยนะจ๊ะ อย่างที่ 5 ที่ควรรู้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่จะหมดเร็วกว่าปกติค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่ามือถือเนี่ยพอเป็นแพลตฟอร์มการพับเขาต้องมีพื้นที่ให้บานกลไกของการพับด้วย ในขณะที่เวลาที่เรากางเครื่องออกมาจะสังเกตว่าตัวเครื่องเนี่ยขนาดไม่ได้ต่างจากมือถือทั่วไปมากนัก ดังนั้นหมายความว่ามันจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่หายไป พื้นที่ส่วนนั้นล่ะค่ะก็คือพื้นที่ของแบตเตอรี่นั่นเอง ลองสังเกตไหมคะมือถือจอพับในบ้านเราเนี่ยช่วงแบตเตอรี่ที่ให้มาจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่ามิลลิแอมถึง 4,000 กว่า ไม่ถึง 5,000 มิลลิแอมดังนั้นเรื่องของแบตเตอรี่ให้มาน้อยกว่าเรื่องของการใช้งานก็ต้องทำได้น้อยกว่าเหมือนกันนะคะ ประกอบกับหลายๆคนเนี่ยชินกับการใช้งานที่แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมพอเปลี่ยนมาเป็นจอพับใช้งานที่ 3,000 กว่า 4,000 มิลลิแอมเลยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันใช้ไม่พออยู่ได้ไม่จบวันอะไรแบบนี้นะกับอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องพูดถึงในเรื่องของจอพับก็คือแบตเตอรี่ที่หมดเร็วเนี่ยอาจจะมาเพราะว่าหน้าจอด้านหน้าเดี๋ยวนี้หน้าจอด้านหน้ามันไม่ได้โชว์แค่ notification หรือว่าการแจ้งเตือนใช่ไหมแต่มันเป็นจอใหญ่ให้เราใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้เต็มที่แน่นอนค่ะมันเหมือนเรามีมือถือ2จออะยังไงมันก็ต้องกินพลังงานมากกว่าการใช้จอเดียวอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งข้อสังเกตเลยก็คือมือถือที่เป็นจอพับเนี่ยถือว่าเป็นมือถือรุ่น flagship นะคะดังนั้นเนี่ยชิปที่ให้มาใช้ก็จะเป็นชิปตัวท็อปสุดชิปตัวท็อปสุดก็จะกินพลังงานมากกว่าชิปตัวแบบอื่นๆด้วยเหมือนกันเพราะหลายๆอย่างประกอบกันเนี่ยมันเลยยิ่งทำให้กินแบตมากขึ้นและอาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยร้อนไวขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของการใช้งานสเปคจัดเต็มแต่พื้นที่ในการระบายความร้อนมีน้อยนั่นเองค่ะอันนี้เป็นข้อควรระวังทั้งเรื่องของความร้อนและก็เรื่องของแบตเตอรี่ด้วยค่ะ มือถือจอพับมักจะมากับฟิล์มเจ้าปัญหาใช้แรกๆไม่เป็นไรใช้ไปสัก 3-4 เดือนเท่านั้นแหละเฮ้ยฟิล์มเด้งทั้งที่หลายๆคนก็บอกว่ามันจะเด้งได้ยังไงในเมื่อฟิล์มเนี่ย
มันเป็นฟิล์มมาตรฐานเป็นออกมาจากโรงงานตอนซื้อเครื่องเขาเอามาให้เราเลย
อันนี้เป็นปกตินะคะของมือถือจอพับเป็นทุกรุ่นแล้วแต่ว่าใครจะอยู่ได้นานกว่ากันอาจจะสัก3เดือน4เดือนแต่มันจะเริ่มมีปัญหาเพราะว่ามือถือเราเนี่ยมันพับกลางพับกลางอยู่ตลอดเวลาดังนั้นฟิล์มของเราเองก็เหมือนกันค่ะถูกกางถูกพับมากๆเข้าเนี่ยก็จะทำให้มันกระเดิดออกมานะคะจนหลายๆคนเนี่ยทนไม่ได้เพราะมันจะกระทบกับการใช้งานทำให้เรื่องของการทัชจอไม่ smooth ก็ต้องไปเปลี่ยนค่ะถึงแม้เราจะเปลี่ยนฟิล์มดีแค่ไหนอันนี้อาจจะต้องบอกว่าก็ยังต้องไปเปลี่ยนเป็นระยะระยะอยู่ดังนั้นนี่คือค่าใช้จ่ายแฝงที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครที่ใช้มือถือจอพับค่ะแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนฟิล์มเนี่ยถ้าเกิดใครไปใช้ฟิล์มที่อาจจะถูกหน่อยแต่ไม่ได้มาตรฐานอันนี้ก็อาจต้องพึงระวังนะคะอาจจะมีผลกับการทำงานของเซ็นเซอร์หน้าจอไปอีกหนึ่ง step ด้วยจ้า ข้อควรรู้ข้อที่ 7 ก่อนใช้จอพับก็คือว่าเคสเนี่ยใส่แล้วอาจจะเลื่อนง่ายค่ะอันนี้เป็นเพราะว่าพอเป็นมือถือจอพับเนี่ยเคสมันต้องถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนซึ่งเคสของจอพับเนี่ยก็จะมีหลักๆแบ่งเป็น2อย่างค่ะอย่างแรกก็คือเป็น2ชิ้นแยกออกจากกันไปเลยซึ่งอันนี้อาจจะเกิดการเลื่อนได้ค่อนข้างจะง่ายกว่านะคะโดยเฉพาะยิ่งเป็นเคสถูกๆพอใช้ไปสักพักเอาละซิลิโคนมันจะเริ่มย้วยมันเริ่มไม่เกาะพอไม่เกาะเลื่อนมันก็จะหลุดออกมาได้ง่ายดังนั้นเนี่ยมันมีผลกับการที่เครื่องเราอาจจะไปกระแทกหรือว่าถ้าตกแล้วเคสมันอาจจะกระเด็นหรืออะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาอยู่เหมือนกัน แนะนำให้ลองใช้เคสที่อาจจะมีราคาสูงขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเป็นเคสที่ได้มาตรฐาน แล้วก็เคสต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันจะเริ่มมีกาวอยู่ที่ตรงขอบ ซึ่งกาวพวกนี้ก็จะช่วยให้เคสเนี่ยยึดกับตัวเครื่องของเราได้ดีมากขึ้นนะคะ กับเคสอีกหนึ่งแบบก็คือเคสแบบที่มีตัวเชื่อมมีตัวยึดระหว่าง 2 ชิ้นมาให้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเชื่อมเป็นหนัง หรือว่าตัวเชื่อมเป็นตัวล็อกมาให้ อันนี้ก็อาจจะปลอดภัยขึ้นอีกหนึ่ง step แต่ยังไงพอใช้ไปมากๆเข้ามีการพับกันกลางเนี่ยเคสก็อาจจะเกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยสังเกตเคสที่เราใช้อยู่เป็นประจำด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อควรระวังข้อที่ 8 นะคะ ก็คือเรื่องของราคาจอพับช่วงนี้ยังถือว่าเป็นช่วงแพงอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงค่อนข้างจะเริ่มต้นของนวัตกรรมจอพับ ก่อนที่จะแพร่หลายให้คนอื่นๆทั่วไปได้ใช้กันเป็นปกติเนี่ยดังนั้นค่าเทคโนโลยีก็ยังมีความสูงอยู่ระดับหนึ่ง ซึ่งพอเราซื้อเครื่องมาราคาสูง แต่พอตอนที่เราจะขายเนี่ยราคาจะตกลงค่อนข้างไวนะคะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าย้อนกลับไปเลยค่ะ เรื่องของปัญหาจอพับเนี่ยมันมีมากกว่ารุ่นอื่น ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาซื้อต่อเขาอาจจะไม่ได้มั่นใจว่าเฮ้ยเครื่องนี้เคยตกมาหรือเปล่า คือมันไม่สามารถตรวจสอบได้ กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือถ้าเราขายตอนที่ประกันหมดไปแล้ว โอ้โห อันนี้แหละ ขายยากเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของราคาทั้งราคาตอนซื้อที่อาจจะสูง แล้วก็ราคาตอนขายต่อที่อาจจะต่ำกว่ารุ่นอื่นๆ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องให้พิจารณาอยู่เหมือนกันค่ะ และนี่แหละค่ะคือข้อควรรู้ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้มือถือจอพับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนค่ายใดก็ตามนะคะ เราเอามารวบรวมกันเอาไว้ให้แล้ว ซึ่งต้องบอกงี้ว่าหลายๆคนฟังแล้วก็แบบเอ๊ะ หรือฉันไม่ควรจะใช้มือถือจอพับ หรือมันจะยังไงดี ในเรื่องของมือถือจอพับก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ สิ่งที่เราเอามาบอกคือข้อที่คุณควรระวังจะได้รู้ก่อนใช้ว่าน่าจะต้องเจออะไรบ้างประมาณไหนแล้วรับได้หรือเปล่า ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยรับได้กับสิ่งที่มันทำให้เรากับความสะดวกกับความประโยชน์ต่างๆ หรือว่าความชิคที่ได้มาเนี่ยเฮ้ยมันโอเค ซื้อเลยค่ะ เห็นพูดขนาดนี้นี่ก็ซื้อเหมือนกัน <laughs> ก็เอามาฝากกันไว้ละกัน ส่วนเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใช้มือถือจอพับแล้ว มีข้อไหนที่แบบอยากเสริมต้องระวังตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนั้นอีกหน่อยนึง หรือเคยเจอ case study อะไรมา เอามาบอกเราไว้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ และจบคลิปนี้อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน ถ้าไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กด subscribe ให้เรา แล้วก็อย่าลืมค่ะ เราไม่ได้มีช่องทางแค่ YouTube เท่านั้นนะ เรายังมี TikTok และยังมี IG ให้ไปกดติดตามกันด้วย search ง่ายๆคำว่า Sisterstech ได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะ เก่งไปก่อนนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย